สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษเพื่อออกแบบป้ายไวนิลนะครับ เป็นยังไงไปดูกันเลย โอเค เข้าสู่หน้าต่างของ Photoshop แล้วนะครับ ขั้นแรกเลยเราไปที่ New File นะครับ จากนั้นส่วนที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของขนาดนะครับ ให้มาเปลี่ยนหน่วยตรงนี้เป็นเซนติเมตร จากนั้น ตั้งความยาวป้ายนะครับ ของผมจะตั้งไว้ที่ 2 เมตรนะครับ ก็เป็น 200 เซนติเมตร ความสูงป้ายอยู่ที่ 1 เมตร ก็เป็น 100 เซนติเมตรนะครับ จากนั้นตั้ง Resolution ไว้ที่ 72 นะครับ ส่วนค่าสีตั้งเป็น CMYK ครับผม สื่อสิ่งพิมพ์ทุกชนิดนะครับ ค่าสีจะต้องเป็น CMYK นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ครับ ผมตั้ง2คูณ1แล้วกัน 100 cm เท่ากับ 1 จากนั้นกด create เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษง่ายนิดเดียวเองนะครับ อย่าลืมติดตามช่อง MAYO Channel นะครับ ผมก็จะมาสอนทริคดีๆ แบบนี้ตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ